โหลสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกครั้งนะครับใน LINE เกมเศรษฐีนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับเราจะมาทำการรีวิวนะครับตัวละครใหม่นะครับที่เพิ่งปิดมานะครับนั่นคือน้องยอมรานั่นเองนะครับเรามาดูความสามารถของน้องยอมรากันก่อนเลยนะครับ ความสามารถแรกนะครับก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันนะครับมีโอกาส 70% นะครับที่จะเรียกฝั่งตรงข้ามทั้งหมดภายในแถวนะครับแล้วก็ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตกแลนด์มาร์คมีโอกาส 65%ที่จะเหาะเหินเนาะ อ่ะจบไปนะครับกับ1ความสามารถเนาะความสามารถต่อมาก็คือเมื่อก่อสร้างอาคาร3หลังนะครับ 50% กระโดดกลับลงมายังตำแหน่งที่ยืนนะครับเมื่อไม่แสดงผลเติบโตบวก 2%เมื่อเริ่ม turn นะครับมีโอกาส 70% ที่จะเคลื่อนย้ายแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ ไปภายในแถวด้านหน้า8ช่องโดยการเคลื่อนย้ายนี้จะไม่ถูก กั้นจาก เกล็ดหิมะหรือแม้กระทั่งป้าย stop เลยนะครับแล้วก็พื้นที่ที่เราเลือกนั้นนะพอเราไปถึงปุ๊บเราจะสร้างแลนด์มาร์คทันทีนะครับแล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับพื้นที่ของฉันโดยตรงหรือมาตกนะครับมีโอกาส 80% นะครับใช้เอฟเฟกต์พื้นที่ปรโลกเนาะพื้นที่ปรโลกอะไรคืออะไรคืออะไรเดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูแบบนี้นะครับนะครับ โดย ถ้าเกิดว่าเรานะครับตกที่พื้นที่ปรโลกของเรานะครับโดยที่มีฝั่งตรงข้ามอยู่ภายในแถวนั้นเนี่ยเราจะทำการขโมย marble นะครับ จริงๆมันเป็นการสุ่มเนาะ1คน ที่อยู่ในแถวนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่น 1-1 มันก็จะ ไม่ต้องสุ่มไงนะครับเท่ากับ2เท่าของค่าผ่านทางที่แพงที่สุดภายในแถวนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมาตกก็คือขโมยเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นเราหรือฝั่งตรงข้ามตกพื้นที่ปรโลกก็จะโดนเราขโมยเงินเหมือนกันถ้าเกิดพื้นที่ปรโลกนั้นเป็นของเรานะครับโดยพื้นที่ปรโลกนั้นนะครับ จะสามารถลบพวกสิ่งติดตั้งต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่หมอกพื้นที่ของเกรตา พื้นที่ของไกอาลบได้หมดเลยผีเสื้อก็ลบได้ เกล็ดน้ำแข็งก็ลบได้นะครับแต่ว่าสิ่งอัญเชิญอย่างมังกรของ น้องมังกรที่ชื่อว่ารากรลบไม่ได้นะครับโอเคไหม ก็น่าจะโอเคนะครับสำหรับ พื้นที่ปรโลกเนาะก็เป็น signature ของยอมราเขานะครับเรามาดูจี้กันดีกว่านะครับจี้ก็จะจัดไปตามนี้เลยก็จะมีหมวกไทเทเนียมนะครับมี ปืนกักขังหลุมดำเนาะก็คือเอาไว้ขังเขาเพราะว่าเราต้องตบมือตัวเองบ่อยแล้วขังเขาเสร็จปุ๊บก็เอาหลุมดำช้อนนะครับแล้วพอเราขังเขาปุ๊บแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถแบบว่า ขัดขืนการโจมตีของเราได้เนาะต่อไปเป็นหมัดเพชรนะครับอันนี้จี้เป็นจี้ฟรีสไตล์เนาะจะใส่หมัดเพชรก็ได้หรือว่าจะใส่เป็น ป้องกันการทาสีก็ได้ถ้าเราเอาป้องกันการทาสีไปเราก็จะโดน ตัว debuff อย่างคีมุนเล่นงานแต่ถ้าเราเอาการทาสีไปเราก็จะปลอดภัยจากพวกสายวิกต่างๆแต่ไม่ใช่เอาใหม่นะถ้าเราเอาหมัดเพชรไปเราก็จะป้องกันพวก debuff อย่างพวกคีมุนได้แต่ถ้าเราเอาการทาสีไปเราก็จะพวก เราก็จะป้องกันพวกสายวิก พวกป้ายสีแบบ J-Wall ได้ก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของเพื่อนๆเนาะส่วนจี้อีกชิ้นหนึ่งอันนี้เป็น recommend เลยนะก็คือจี้โดน Copy Super Dimension นะครับก็เมื่อฝั่งตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คเราได้รับแลนด์มาร์คตามแล้วก็เมื่อเราสร้างแลนด์มาร์คมีโอกาสที่จะไปหัวมุมหรือพื้นที่พิเศษเพื่อนๆก็จะงงว่าเอ้ยแล้วเซตนี้เมืองมันจะแพงยังไงเมืองมันจะแพงจาก2อย่างนี้นะก็คือออฟลอง2อันนี้ก็คือ1เมื่อติดตั้งหลุมดำมีโอกาส 65% ที่จะสุ่มเก็บค่าผ่านทาง248เห็นไหมเยอะแล้วนะแล้วก็อีกออฟหนึ่งก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฉัน 50% ที่จะเพิ่มค่าผ่านทาง2เท่า2ออฟเนี่ยมา combo กันอะทำให้เมืองอะของยอมราแพงขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ถูกใจเซตนี้เรามีอีกเซตหนึ่งแนะนำนะครับก็คือเซตนี้เป็น ยอมราในเซตของเปลี่ยนจี้นะครับจาก โดน Dimension นะครับเป็นโดนกันทาสีเนาะแล้วก็ ใส่ รองเท้า Super Dimension ไปแต่ว่ามันจะทับกันตรงที่ว่าตัวยอมราเนี่ยมันมีความสามารถในการเหาะเหินอยู่แล้วพอใส่รองเท้า Super Dimension ไปเนี่ยมันก็จะทับกันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ซีเรียสตรงเนี้ยก็ใส่ไปได้เนาะเพราะอย่างอันเนี้ยรองเท้า Dimension เรามันมีออฟคูณเมือง248 อยู่เนาะ 30% นะครับแต่ว่าวันนี้เราจะเอาเซตแรกที่เมื่อกี้แนะนำนะครับไปเล่นให้เพื่อนๆดูเนาะเพราะอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการรีวิว โดรน Dimension เลยก็จะรีวิวไปพร้อมๆกันเลยนะครับอ่ะโอเคเราโม้มามากพอแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าน้องยอมรา costume ที่ใช้เซตนี้จะโหดแค่ไหน Let's go ในตาแรกนี่นะครับเราก็มาอยู่กันในแผนที่ Neo Multiverse เนาะเราก็มาเจอตัวละครแจกฟรีอย่าง Evo Chris นักเรียนด้วยเนาะไม่ใช่แจกฟรีหรอกก็เสียลูกอมดาวตั้ง 1,000 ลูกอมดาวนะครับแผนที่นะครับ Neo Multiverse ก็เหมือนแผนที่ Multiverse ทั่วไปเลยเนาะต่างกันแค่แผนที่ Neo Multiverse เนี่ยมันจะเพิ่มการวาร์ปไปแผนที่ใหม่อะมากขึ้นเป็นแผนที่สวนผลไม้แผนที่ลูกกวาดอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะเพิ่มเขาเรียกอะไรเพิ่มลูกเล่นให้เราได้มากขึ้น จากที่แผนที่ Multiverse ธรรมดามัน แค่มีแค่ไม่กี่แผนที่ อันนี้ก็ได้แผนที่ใหม่ๆมาเพิ่มขึ้นนะครับ เราคิดว่าข้อดีก็คือ มันทำให้เราอะ ไม่ไปน่าเบื่อกับแผนที่แบบหัดธงหัดเทพแผนที่เมืองเวทมนต์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะนี่นะครับพื้นที่นรกเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่ว่ามีประโยชน์อันใดในเมื่อเราอยู่คนละแถวกับฝั่งตรงข้าม เมื่อกี้โดรนติดนะครับเปลี่ยนแผนที่หน่อยเป็นแผนที่ลูกกวาด ไปยังพื้นที่ของฉันนะครับลงตรงนี้เลย ป้าบนะครับขังกรงเขาแล้วก็เรียกเขามาด้วย โดนทำลายต่อด้วยแล้วว่าเขาน่าจะแพ้แล้วแหละ <laughs> ยังไม่ได้ขโมยเงินเลยอะ โอ้โห เร็วมากนะครับสำหรับเกมแรกเนาะ เกมต่อมานะครับเราก็มาอยู่ในแผนที่ Neo Multiverse เหมือนเดิมเนาะแต่ว่าเป็น เขาเรียกว่าอะไรครับ มาเจอกับตัวละครใหม่นะครับอย่าง Evo Mew สาว Valkyrie เนาะความจริงก็คือน้อง ไอรินนั่นเองนะครับเราก็ขึ้นด้านหน้าแปดช่องมาเลย วางหลุมดำไว้ตรงนี้นะครับแล้วเราก็กระโดดเห็นไหมคอมโบคอมจอยคอมโบคอมจอย ยิ่งเราสร้างหลุมดำเยอะขนาดไหนเนี่ยเมืองเราก็ยิ่งคูณแพงเท่านั้นนะครับเห็นว่าคูณ2 ทอย9แล้วกันเนาะทอย9ทอย9พิธีมอบรางวัลนะครับ ไม่เป็นไรเนาะมันไม่ใช่คุก เพราะว่าแผนที่ใหม่ๆคุกมันไปอยู่ตรง มันสลับที่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ สบายๆนะครับตอนนี้ก็คูณ10ไปแล้วนะครับคูณ10เขาไม่มี Raise Monster ถ้าเขามี Raise Monster นี่คือแบบเขาวิ่งเอาวิ่งเอาแล้วนะเนี่ยฉีดน้ำเนี่ยมีโล่มีฉีดน้ำด้วย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ปล่อยเขาไปนะครับ ปล่อยให้เขา ทอยไปนะครับทอย2ลูกเต๋าใหม่เราชอบมากเลยอะน่ารักดี เหมาะกับยอมราดีนะครับมันเป็นลูกเต๋าที่แบบ มาเพื่อยอมรา นี่เป็นไงเอฟเฟกต์ costume ลืมอธิบาย costume ไปเลย costume มีความสามารถในการเรียกฝั่งตรงข้ามมายังพื้นที่ของฉันนะครับ 60% เนาะแล้วเมื่อเรียกมาปุ๊บเนี่ย skill ก็จะไม่ทำงานด้วยลืมไม่เป็นไรเนาะให้อภัยกันได้นะครับ <laughs> ให้อภัยกันได้เนาะโอเคปะโอเคนะโอเค กระโดดปาบ เอฟเฟกต์ติดอ้าวหลุมดำไม่ติด เนี่ยแล้วเราไม่ค่อยชอบแผนที่นี้คือว่าพอเราเนี่ยตกปุ๊บเปลี่ยนแผนที่เนี่ยมันทำให้เขาหลุดออกจากกรงแต่ไม่เป็นไรเนาะ หลุดก็หลุดไปเมอร์สแลนด์เมอร์สแลนด์ เราขอได้ไหมเมืองของเธอน่ะ
สามารถเลือกอาคารที่จะ merge ได้
ก็คือพื้น 80% พื้นที่อะไรนะพื้นที่ นรกไม่ออกเลย
เจ๋งอะ
ก้าวกระโดดหรอก้าวมาตรงนี้ละกันโดด ดึง เรียบร้อยนะครับติดสักทีเนาะชอบอ่ะชอบเอฟเฟกต์อ่ะมันเขียนว่าอะไรอัญเชิญไปนรก <laughs> เหมาะกับเวลาเจอเพื่อน แบบ
หยุดพักหน่อย
เพื่อนอย่างเงี้ย อัญเชิญไปนรก <laughs> เรียบร้อย ไม่เป็นไรนะครับต่อให้ตกเมืองที่ 6M นะแต่ว่ามันจะคิดตามเมืองที่แพงที่สุดก็คือเมืองที่คูณ20เนาะอ่ะจบไปอีกเกมนะครับสำหรับเกมที่2เนาะ เกมต่อมานะครับเรามาอยู่ในแผนที่โดนมาสเตอร์เนาะมาเจอกับตัวละครสาย Victory อย่างน้องแวมไพร์ดีดีนะครับเรามาดูดีกว่าว่าเราจะล้มเขาหรือว่าเขาจะทำการ Victory เรานะครับก่อนอื่นเราจะต้องทำการกระจายเมืองให้ครบทุกแถวก่อนเนาะเพื่อป้องกันไม่ให้เขา ทำการวิกเราได้เขาก็ส่งสติกเกอร์มาแล้วนะครับก็คือลืมปิดเนาะเราลืมปิดสติกเกอร์แต่ไม่เป็นไรนะครับอยากส่งก็ส่งไป เรา don't care อยู่แล้ว ตัวแม่จะแคร์เพื่อใช่ปะ ตัวแม่จะแคร์เพื่อไม่ต้องแคร์ อยากส่งอีโมจิส่งไปอยากส่งได้ส่งไป ส่งได้ส่งไปส่งได้ส่งไปนี่เพื่อค่าผ่านทางคือพยายามวางหลุมดำไปเยอะๆนะครับที่วางเนี่ยไม่ใช่อะไรนะเพราะที่วางเนี่ยคือเพราะว่าเราจะได้ทำการไอ้นี่ไงทำการคูณเมืองไปเรื่อยๆเนาะถ้าเอฟเฟกต์มันติด นี่ คูณ4ละ 25M ละเห็นไหม อะไรอะดีดีอ๋อเขาจะต้องการจ่ายเห็นไหม ข้อเสียของการไม่มีการป้ายสีก็จะเป็นอย่างนี้ครับเขาก็จะจ่ายแบบมันๆเนาะมันมือ ตามฉันแล้วเคลื่อนที่ด้านหน้า8ช่อง ก็บุยบุยนะครับ เก็บ วางลงตรงนี้ พอเหินไหมพอเหินลงที่เดิมนะครับตรงนี้ โจมตีเขาเลยป้าม ไม่มานะครับเขาไม่ยอมมานะเขามีการป้องกันอยู่ แต่ว่าเราก็ไม่แคร์นะครับเราก็จะทำการขโมยเงินเขาไปเรื่อยๆเนี่ยเมืองนี้แพงสุด 52M 2 เท่าก็ 100M แล้ว นี่เนี่ยอีกรอบ บุกมาเบิล เรียบร้อย easy ไหม easy เนาะ ในตาสุดท้ายนี่นะครับเรามาอยู่ในแผนที่ arena กันนะครับมาเจอกับป้ามีเมียนด้วยนะครับสวีทมีเมียน เขา ขังกงเราใช่ไหมเราก็ขังกงเขาได้เหมือนกันแต่เราอยากรู้ว่าทำไม 70% ของยอมรามันไม่ค่อยติด ไหนบอกเราหน่อยสิ 70% ของยอมราทำไมมันไม่ค่อยติด นี่เดี๋ยววางหลุมมาไว้ตรงนี้ 110ชอบคิดว่าแบบ เป็นของแบบเซิร์ฟเก่าอะที่ว่าอะไรนะ เมื่อวางหลุมดำแล้วมันจะโดนสลับหลุมอะของเซิร์ฟเก่ามันเป็นอะไรนะมันเป็น op ที่ หลายๆคนใช้มากเลยนะไอ op ไอเนี่ย สลับหลุม <laughs> ของไทยน่าจะยังไม่มีเนาะใช่ไหม op สลับหลุม โดดมาตรงนี้ โจมตีเขาหน่อยมือนี้เท่าไหร่โอ้ย 30M รวมๆกันก็จะ60โอ้ ง่ายไหมง่ายเนาะไม่ยืดเยื้อ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวยอมรานะครับ costume ด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างเอ่ยโหดไหมโหดนะจริงๆอ่ะ ถามว่ามี costume กับไม่มี costume ต่างกันยังไงคือถ้ามี costume อ่ะมันจะจัดจี้ง่ายถ้าไม่มี costume มันจะจัดจี้ยากเพราะว่า บางทีเราจะอาจจะแพ้สายวิกได้การที่เรามี costume เนี่ยมันมีความสามารถในการเรียกใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ย 60% เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้าม warp บ่อยอ่ะก็จะโดนสลายโล่สลายหมวกไปเรื่อยๆจนหมดเนาะแล้วก็จะโจมตีเขาง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคนไม่เติม costume เนี่ย อาจจะต้องเอาจี้ที่เป็นเนรเทศไปแทนนะครับเพื่อที่จะทำให้เขาเรียกว่าอะไรนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่กล้า warp บ่อยปิดไปเฉยเลยนะครับแต่ก็ประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นเซตมาตรฐานเนาะก็ คลิปรีวิวก็คงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจุ๊บๆ
เอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย
เชิดอย่ามาเก่งกับกูนะปลาทองมึงรู้จักไหมคำว่าเชิด